ท้องฟ้า แต่ฝนตกว่ะพี่น้องกำลังแหล่มาจ้า เฮ้ยความแหล่ของเพิ่น แหล่ปื้อๆแล้วจ้า ชมวิว ต้นส้มสอยพี่น้องกำลังเป็นดอก โอ้ยโอ้เป็นหมากแล้วตัวนี้แหม่ ป๊าดบ่มันดอกมันดอกพี่น้องหมากมันตัวนี้แหม่ โอ้ ดกดกมาจ้า นี่หน่วยนั่น เป็นหลายรุ่นเนาะ หน่วยเพิ่นจ้าว่ามันดอกเพิ่นบ่เพิ่นจะเป็นหมากแล้ว หมากเพิ่นนะจ้า หมากส้มสร้อย โอ้หมากเพิ่นดกแต่ว่าบ่ทันได้สุก นี่ แค่นี้นะคะ